สวัสดีทุกท่าน อันนี้คือกองฟืนเมื่อวานนะ หนึ่งเที่ยวนะ อันนี้เป็นเที่ยวที่สองนะทุกท่าน อัดน้อยกว่าเมื่อวานนะ สังเกตดูว่าโช้คมันยังเหลืออยู่ให้ตกหลุมอยู่นะ ไม่ได้อัดเยอะเหมือนเมื่อวาน เมื่อวานอัดเยอะเข็ดแล้ว ได้เข็น ลำบากตัวเอง วันนี้ก็เลยเอาไปน้อยๆ หน่อย อ่ะ ทุกท่าน เอาฟืนลงจากรถ แล้วก็ไปต่อนะ ให้คนบ้าเห็ดตัดรอ ผมก็เอาเสียมมาด้วย กะว่าจะได้ขุด เพราะว่ามันขึ้นไม่ไหวก็ขุดเอา ที่ไหนได้ ไม่ได้ขุดเลย เดี๋ยวจะเอาเสียมเก็บไว้เหมือนเดิม เออ กล้อง เสียงดังป๊อกเลย กล้องล้มพี่น้องเอ้ย เรียบร้อยหนึ่งเที่ยว อ่ะ ไป ไปเอาอีกนะท่าน เดี๋ยวเติมลมรถก่อน ให้มันตึงๆ ก่อน จะได้วิ่งคล่องๆ หน่อย อ่ะ ทุกท่านเติมลมรถเสร็จแล้ว ตึงแล้วพี่น้องเอ้ย มาวิ่งไปเอาฟืนอีกรอบนึง ไม่ได้ไป ไม่ได้ไป หมาน่ะ อยู่บ้าน อยู่บ้าน ไม่ได้ไป เออ เดี๋ยวพ่อไปเอาฟืน มันลำบาก อยู่บ้านนะ เออ ดีมาก ไปวิ่งไปเอาฟืนต่อทุกท่าน เดี๋ยวรอบนี้วิ่งทางลัดหน่อยนะครับ วิ่งตรงสันเขื่อนนะทุกท่าน ไม่ต้องเข้าถนนใหญ่ ดูที่มันจะไปได้หรือเปล่า เดี๋ยวเราจะลองทดลองวิ่งบนตรงบริเวณสันเขื่อนที่เขาขุดลอกใหม่นะท่าน ว่ามันจะไปได้ไหม ผมยังไม่เคยไปเลยนะ ตั้งแต่เขาขุดนะ ตั้งแต่ที่เขาลอกเขื่อนใหม่เนี่ยยังไม่เคยไป เดี๋ยวลองดูก่อนนะท่านว่ามันไปได้ไหม แล้วมันมีถนนไปเชื่อมไปถึงทางโน้นไหม เพราะปกติมันมีถนนเชื่อมไปหาเป็นทางลัด จุดที่เราจะเอาฟืนเนี่ย มันจะมีถนนเชื่อมไปอยู่ เดี๋ยวลองดูนะว่ามันไปได้ไหม น่าจะยังไม่มีรถใครผ่านมานะ ดูจากถนนว่ามันจะลำบากเกินไปหรือเปล่า เดี๋ยวลองไปดูก่อน ถ้าไม่ใช่รอบหน้าเราก็ไม่มา ถนนมันยากเนาะ น่าจะไม่เหมาะกับการวิ่งเท่าไหร่ ถนนยากท่าน โอ้ไปทางโน้นน่าจะเร็วกว่านะผมว่า โอ้ไปทางหลักน่าจะไวกว่า น้องเอ้ย ทางนี้ไม่คือ มันกระทักกระเทือกเกิน ครั้งแรกนะที่ขับรถมาตรงบริเวณสันเขื่อนที่เขาขุดลอกใหม่ ถนนหนักอยู่พอสมควรพี่น้องเอ้ยไปแทบไม่ได้ โอ้โห อย่างกับขี่รถลงทุ่งนาเนี่ยตรงนี้ที่เขาขุดลอกใหม่ โอ้ ใกล้แล้ว ใกล้จะถึงทางลงแล้วพี่น้องเอ้ย ลงได้หรือเปล่าเนาะวันนี้ กลัวจะลงไม่ได้เหลือเกิน ลงได้ไหม อย่าบอกนะมาถึงนี่แล้วไม่มีทางลง อ้าว งานเข้าซะแล้วพี่น้องเอ้ย ทางลงทรหดเหลือเกิน โอ้โห ทางลงหมดเลย โอ้โห โอ้ ทางลงไม่คือพี่น้องเอ้ย แต่ว่าก็ต้องลง พอมันมาถึงนี่แล้ว โอ้ เดี๋ยวขับสองมือก่อนพี่น้องเอ้ย โอ้ ทางลงอันตรายมากเลย ทุกท่าน ดู ทางลง <laughs> มาถึงนี่แล้วมันยังไงมันก็ต้องมาแล้ว เสียเวลาย้อนกลับไปอีก โอ้ โอ้ ทางนี้ไม่คือนะทุกท่าน เอาดูทางลงทรหดสุดๆ สำหรับซาเล้งอะนะ ถ้าเป็นมอไซค์ก็พอไปได้อยู่ นี่ซาเล้งไง โอ้ ทางลงเว้ย ใช่หรือเปล่า จะตีลังกาหรือเปล่าผม อ่ะ โอ้ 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 เกือบไม่รอด โอ้ สาธุ เสียเวลาหนักกว่าเดิมอีก ไปทางโน้นถึงแล้วป่านนี้ โอเค ถือว่ามาเป็นทดลอง โอ้ โอ้ สาธุ โอ้ แถวนี้นี่น่าจะมาต่อกุ้งได้แล้วนี่ เอ้า โอ้ โอ้ มาต่อกุ้งได้สบายเลยทีนี้ น้ำลดแล้วพี่น้องเอ้ย แต่ว่าถนนเนี่ยเดี๋ยวยาก เอา ฝากไว้เท่านี้ทุกท่าน สวัสดีครับ